สวัสดีครับทุกๆ ท่านครับ วันนี้ผมมาแนะนำเรื่องยาที่รักษาพิษนะครับ แมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ นี่เสลดพังพอนนะครับ นี่เสลดพังพอนนะครับ ถ้าหากว่าเป็นเริมนะครับ ถ้าเป็นเริมหรือว่าสัตว์กัด งูกัดอะไรนะครับ หรือเป็นเริมนะครับ เอาอันนี้แหละครับ พาไปทิ่มนะครับ พาไปทิ่ม มันมีตัวผู้ตัวเมียครับ นี่วันนี้ผมมาแนะนำ นี่ตัวผู้นะครับ ตัวผู้มีหนามนะครับ นี่มีหนาม ถึงตัวเมียเดี๋ยวผมจะพาไปให้แลนะครับ ตัวเมีย คือตัวเมียนี่จะไม่มีหนามครับ ผมให้ท่านชม นี่ครับตัวเมียนะครับ นี่ตัวเมียนะครับ ซึ่งเราเอาเก็บทั้งสองชนิดนะครับ เอามาผสมกัน เนี่ยครับตัวเมีย นี่ตัวเมียนะครับ เสลดพังพอนตัวเมีย ซึ่งทีนี้เราเก็บมาผสมกัน ซึ่งไปผสมกับใบหนามข้าวนะครับ มีใบหนามข้าวแล้ว ผมพาไปแลใบหนามข้าวนะครับ บางท่านก็ไม่รู้จักนะครับ นี่ใบหนามข้าวนะครับ นี่ใบหนามข้าว เราเอามาผสมกันทั้งสามอย่างเลยครับ ทิ่ม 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 กับเหล้านะครับ แล้วก็มาทา ไม่นานก็หายครับ เริมก็หายครับ ไม่ต้องใช้อะไรทั้งหมดครับ เริมก็หายนะครับ ซึ่งทีนี้นี่ดีปลีเชือกครับ บ้านผมก็เรียกว่าดีปลีเชือก นี่ดีปลีเชือก อันนี้รักษาปอดนะครับ นี่รักษาปอด ต้มกินนะครับ นี่รักษาปอด ซึ่งทีนี้ <coughs> ผมจะแนะนำ นี่ว่านนะครับ ว่านขันหมากเศรษฐี นี่ว่านขันหมากเศรษฐี กินกำลังดีมากเลยครับ ลูกนะ กินลูกของ นี่ผมพามาปลูกไว้ที่บ้านนี้ นี่บอกขันหมากเศรษฐี ไอ้นี่ฟ้าทะลายโจรนะครับ ถ้าเป็นหวัด กินแน่นอนครับ กินเป็นหวัด กินหายเลย ซึ่งนี่จำพวกประเภทผักนะครับ นี่ผัก ไอ้นี่เขาเรียกยอดหันนะครับ ยอดหันผสมกับยอดย่านาง นี่ย่านางนะครับ ผมให้ท่านดูย่านาง นี่ย่านาง นี่แม่ย่านางนะครับ นี่ลูก เป็นลูกแล้ว ซึ่งทีนี้เก็บแกงเลียงนะครับ แกงเลียง นี่เก็บแกงได้ทุกวันครับ ยอด เนี่ยยอดนะครับ เนี่ยยอด แกงเลียงได้ แกงเลียงได้อย่างสบาย อย่างหรอยนะครับ นี่ ผมให้ท่านชม ถึงมันที่เป็นเริมนะครับ เป็นเริม เอาเสลดพังพอนโปะ แล้วก็เมีย แล้วก็ใบหนามขาว ทิ่ม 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 แล้วก็ใส่เหล้า กวน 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 เอามาทา หายเลยครับ อันแน่นอนนะครับ บอกได้ว่าแน่นอนหายแน่ ถึงไอ้นี่เขาเรียกว่า นี่เครื่องยาเหมือนกันนะครับ เขาเรียกว่า บ้านผมก็เรียกว่ากลิ้งกลางดงนะครับ แต่บางคนก็ บางท่านก็เรียกสบู่เลือดนะครับ นี่ ถ้าบ้านผมมันก็เรียกกลิ้งกลางดง นี่ย่านาง ย่านางผมปลูก นี่เป็นเซิงเลยครับ เพราะว่าเราต้องการเอาแกงกินทุกวัน นี่เสลดพังพอน เอานี่ฟ้าทะลายโจรนะครับ นี่คือบ้านผมมีครบนะครับ ถ้าเป็นหวัดกินฟ้าทะลายโจร แต่ถ้าว่าสัตว์กัดต่อย หรือเป็นเริม ก็นั่นแหละครับ เสลดพังพอน ต้นผู้ต้นเมีย เอาใบมัน แล้วก็ใบหนามขาวนะครับ เอามาพอเท้าๆ กัน มาถึงทิ่ม ทิ่ม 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 เสร็จแล้ว เอามาถึงกับโปะเลยครับ โปะว่าที่เป็นเริม หรือว่าที่สัตว์กัดต่อยนะครับ ถอนพิษ ถอนพิษได้นะครับ คือดีมากครับ เสลดพังพอนนี่ดีมากเลย คือถ้าใครต้องการนะครับ ใครต้องการเสลดพังพอน หรือว่าลีปลีเชือก บ้านผมมีครับ ใบหนามขาว แล้วก็ฟ้าทะลายโจร มีครบครับ ถ้าใครต้องการ บ้านใกล้เรือนเคียงต้องการ มาเอาได้ครับ แล้วก็ขมิ้นชัน นี่ขมิ้นชันครับ ขมิ้นชันนี่สำหรับกินท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ นี่ขมิ้นชัน คือนี่ขิงนะครับ นี่ขิงเหล็ก เขาเรียกขิงทำยานะครับ นี่ขิงทำยา ขิงเหล็กนะครับ ถ้าใครขาดต้องการมาเอาได้ครับ ขมิ้นอ้อยก็มีครับ ถ้าใครสนใจนะครับ นี่ลีปลีเชือกข้างเดียวเลยตะ เห็นนะครับ เนี่ยบอกเล่ากันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ